สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวรอกที่ขายอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวดูก่อน
แนวผมมีแนวเห็ด
สายเต็มนะครับ สายเต็มนะครับ มาดูว่ามันจะหมดไหม ยิงออกไป
เออ ก็ได้ กล้องกำลังติดครับ
ครับ กับยาง 5 มิล สีดำสีเขียวมีครับ สีดำมีตอนนี้ มายิงดูครับว่ามันจะหมดไหม
เกลี้ยงตับ
ครับ 30 เมตร หมดไหม หมดเกลี้ยงนะครับ 30 เมตร
เกลี้ยงมันลั่น
โอเคนะครับ สนใจก็ทักมาได้ Facebook แม็กไอติมซ่า ตอนนี้เหลืออยู่สองตัว <laughs> โอเคครับ